สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก Channel นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กอยู่ที่ อุดรนะคะ ก็คือขึ้นบ้านใหม่แล้วห้องกะจิปาร์ตี้กันเล็กๆนะคะ คือที่แรกก็ว่าจะเมื่อนะคะใส่กับบริเมื่อนะคะ ทุกคนค่ะ
อ้ายสวัสดีจ้า
นี่นะคะพี่เอเลนะคะ
สวัสดีจ้าน้ำส้มฟู
พี่เอเลนะคะ ตอนนี้เราก็พี่เอเลนี่เป็นผู้ให้น้ำจิ้มเป็นลูกมือคือเกามือนี่ค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับตาตาตัวเล็กก็เป็นลูกมือนะคะอยู่กับพี่เอก็เป็นทั้งลูกมือเลยกะ
จ้าจ้า
ลูกระเบิดนะคะ
ลูกระเบิดตุ่ม
ลูกระเบิดก็มีกุ้งนะคะ ก็จะปาร์ตี้เล็กๆเนาะเขาก็จะปาร์ตี้เล็กอยู่ที่ บ้านไม้บอลนะคะเพราะว่าเมื่อเช้ากับพี่ที่กับไปแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็ล้างกุ้งนะคะพี่เอว่าเพื่อจะเห็นน้ำจิ้มเด็ดๆแต่ว่าตอนนี้เบิ้งส่งแล้ว ต้องเติมพลังก่อนเพราะว่าเพิ่นฮ้อนนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลย ไม่นู่อย่างมันเลยพี่เอ
ไม่นู่นปิ้งย่างจ้ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสำนันละ
บูสุดเอเลซ่าแนวคุณนะพี่น้อง
เลยใส่แล้วเผ็ดแบบแสบดา
ได้กินบ่ได้เพราะสามควมบ่เนาะ
มันจังบ่ง่วงหนู
อย่าบ่ง่วงเถอะเออ
กินข้ามเดียวนั่งไห้มัน
เสียบท้องนะจิกินเผ็ดหลายนะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปชมกันเลยนะคะว่าเฮาสิได้อหย่างไปปิ้งย่างแน่นะคะ แต่ตอนนี้คือตอนนี้ก็ล้างกุ้งนะคะ LPA อยู่ว่าอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา ให้พี่เอเฮ็ดน้ำจิ้มให้ นะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็
โอ้ย ตอนนี้กำลังจะฆ่ากัน
คอยว่าไม่ได้กินดอกมือนี้ ได้ขากันเทเอาอีหยังก็พี่เอเอาได้กุ้งไอได้กุ้งมาสั่น ได้ปูนะคะอุ้ยน้ำหนารักคือพี่เอเลย
พี่น้องเอ้ยตัดยางออกจากปูริสดีตาคอย มันปองลายซื้อดอกตามที่มันคิดแล้วกับบ่รู้มันปองลายแต่ว่ามันเฮ็ดทางอ้อม ดีดตาตับมานึง โอ้ยหมดเลยมาจ่อยเอื่อย เนี่ยมันขาดโอ้
ว่าบาปลาเด้อ ลาไกลลากตามที่ลาเคยเห็นมา
โอ้ยหลักสูตรได้ร้อนดีดยางได้ตาคนหนึ่ง
เอา พี่เอเบิ้งน้ำจิล่ะเอาเบิ้งน้ำนี่เข้าล่างได้หนีบัว เข้ากำลังตัดได้น้ำ
การล่างอยู่เป็นอะไรยังตัดยางดีดขึ้นฟ้าซะหนึ่ง
ไม่ทุกคนความเป็นจริงคือ เราไม่สามารถแล้วเราสามารถตัดออกน้ำก็ได้
บ่น้ำหันหลังหันหลังบ่น้ำ
แต่ว่าอันกวนเรานะตัดอ่อนแล้วกันไกลไปหนีไปในน้ำนะแล้วมันกระเด้งหมดเลย
หันหลังใช่เลย
เอาพี่เอว่าพี่เอจะอาบน้ำอยู่นั่นดิ พี่เอว่าพี่เออุ้ยพอดีแหละเซตพี่จะไปอาบน้ำเพิ่นว่าเอากันโดดกับซอยนิดนึงแบบเออพี่อาบน้ำอยู่แล้วนั่นสิแหม่
ไม่ใช่อาบตอนนี้หนูให้เสร็จก่อนคอหมูจ้า
ข้อหมูย่าง
เอ้ยทำหนาเลยอ่ะ
อันนู้นไม่ได้บางหนาอันนี้
ทำหนาเลยอ่ะแฟนมากหนาหนา
โอ้ยพี่เอเลซ่าเดียวนี้ สรุปจะได้กินว่าได้กินวันนี้เอาถามจริงๆ
ต้องขากันแล้วก่อนนั้นจะได้กิน
ตายละบอด
ปองไร่
อดเอาเด้อจ้าบอดหิวเขาก็ได้ดิ
ไม่หิวแต่ค่ะพี่น้องเอ้ยไปซื้อตัวไล่สดตอนนี้กำลังไล่สด
เอา พออยู่ว่าเพิ่นมาจอบ
อุ้ยมีตีนด้วยเหรอทำอะไรมีตีนด้วยอ่ะ
พออยู่ว่าเพิ่นมาจอบนะคะปาร์ตี้เล็กๆนะคะที่บ้าน
ย่างกินจ้า
อุ้ยย่างตีนเหรอไม่ต้องเน้นแบบไม่ต้องเน้นข้าวนะวันนี้เนาะ
จ้า วันนี้ค่ะไม่มีข้าวเลยค่ะ
ว่ามันจะออกนางเก่าค่ะ อย่าว่าไม่มีนะคะหมู พี่
พูนเขาพี่เอซองอันพุนซองหมอเต็มบ้านให้ใครกินเลย
แช่เย็นไว้สักหนึ่ง
มีแต่แม่แอนกินด้วยนะ
เอาใส่ตัวหนึ่งไหมเอาใส่ตัวหนึ่งจ้ะ
คน
กินได้อยู่ได้มือเจ้า
อุ่นไว้นะเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะนี่
ป้าพี่เอกเขายังหอนอยู่เลย
คนตอนนี้พี่เอเลกำลังติดตำสอนมังนาวเนาะ
หน้าหนาว
เหล่าปอกเอ้ย ปอกคือสีแสบปอกคือสีแสบวะ
เฮ้ย อะไรคือซอฟอะตัวเล็กอะ
เอาพี่เอไม่เคยกินเหรอ
เราไม่รู้เรื่องเลย
สาธุเด้อ ผู้เฒ่า
ปอกแป้งเหรอโอ๊ยไม่ได้
พี่เอ๋แห้งข้อ ข้ออย่างตี
อุ้ยบอกหน้าสดๆด้วยเผื่อมากมึงพี่น้องถึงบอกไง
เดี๋ยวหลังให้เบิ่งก่อน
มันต้องแต่เอาไปอย่างลูก
บอเลยเสียเอาออกซื้อ สิเอานี่ใส่ สิเอากุ้งใส่นี่เอามันสิบ่เข้มบ่
เทลงนี่ลูก บอกเป็นแบบจะลางออก
ไม่หมายถึงหนูจะล้างน้ำเกลือแล้วหนูก็จะเอาอันนี้ใส่แล้วก็จะแช่
เออลางน้ำเกลือก่อน
ก็นั่นแหละ
จ้าโอ๊ย
ล่าสุดพี่น้องเสียเขาที่อันเกลือน้ำเกลือใส่นี่แล้วก็เอาไปจิ้มกินกับน้ำจิ้ม
มันจกตายเลยนะ บอกแล้วมัน
ให้เวลา4 วิโหลดขึ้นมาบอกน้ำนี่บอกว่าข้าวเอิดโหลด
บอนี้ถ่ายกันแล้วล่ะสุด
โอเคค่ะเดี๋ยว
จ้า
ลงพี่เอจะเห็นน้ำจิ้มแล้วนะทุกคนค่ะพักกับเบอร์ซื้อมาพี่น้องเอ้ยเบิกเนี่ย
นี่ใส่มือ
เอาจบ <laughs> เจอใส่ยุบหันมีด
ก็นั่งว่าหาอยู่
ล่าสุดมีดห้องเจ้าของใส่กะเอาผ้าปกไว้ค่ะพี่น้องค่ะ บอลเราไม่ได้ยินเดียวว่าของนี้มันเก็บเสียง
สวมขักจ้ะ
เดี๋ยวจะไปขัดอันนี้นะคะทุกคนจะด่ามาด้วยพี่น้องมึงไปหอนกับว่าเดี๋ยวอันนี้ดิต้องคัดซะก่อนนะคะเพอต่อมเล่งแล้วนะคะ พี่น้องทุกคนค่ะ มาหันฝึกปอกกระเทียมแล้วอยู่ในขวดอีก2 ชั่วโมงแล้วบ้านนี้ไปใส่เลย
2 ชั่วโมงครึ่งคือ
2 ชั่วโมงครึ่งว่าซาตั้งแต่บอดบ้านไหลสดจนบอดไหลสดจบ
มันจบหรอ
กับบ้านนี้บ้านในภาคเสด็จออกจากครัวเลยค่ะเบิ้ง
มันเป๊ะอยู่แล้วหนู
พี่เอบอกว่าจะให้ตัวเล็กตำนะคะพี่เอจะเป็นคนปรุงนะคะแต่ตัวเล็กบ่เห็นค่ะยืนเบิง แกะกระเทียมกระจกตากัน
เขาก็ต้องให้คนผู้ใหญ่ๆต่ำเพราะว่าเขาแห้งหลายเขาผู้น้อยบอบบางโอ้ย สิมา
อ่ะดูค่ะดูหุ่นค่ะทุกคนทุกคนดูแขนค่ะอ่ะดูหน้าค่ะ ทุกคนดูแขนค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้ตัวเล็กก็แขนพี่เอ็นพี่เอที่แหละเบิ้งทุกคน
คุณไม่เห็นดอก
เราประกาศหันมาเพราะว่าเราอยาก คอยบอกให้เราคอยบอกเลยล่ะ
อุ้ย
แกกระเทียมกันจกตากัน มาหันน้ำมักหน้ามาดิบอกพี่ก่อนนี้เอ้า
อ่ะน้อง
บอ
เดี๋ยวใส่ปากให้เบิ่งก่อน
พี่เอกกินซิมาก่อนมันเผ็ดปะ
ไม่เผ็ดดอก
เอาแต่ไอ้มันยังอมน้ำแข็งเลยว่ามันเย็นว่าเย็นพี่เอกก็ต้องซิมน้ำไอ้ว่าเม็ดได้เผ็ดบ่เผ็ด
โน น้ำแข็งนะหนู
เอาแล้วซิมเบิ่งว่ามันแข็งมันแข็ง
น้ำแข็ง
เราซิมเบิ่งว่ามันอันเย็นบ่เย็น
แข็งมันก็อมได้นะหนู
เอาบางพี่กระยำเบิ่งว่ามันเผ็ดบ่เออเผ็ดก็ตั้งตับมันสิแม่
เฮ้ย
ตัวให้เรากิน
ตัวหนู
เอานี่คือบอกเอาใส่มันเหมือน
นี่อย่างละ
มันเหี่ยมบ่ใหญ่
จ้า เรื่องมันเนี้ย
เอาบ่เอาดอก
เอารถเอากินเอาในทุ่ง
เอาทิม เอาทิมเอา
วันนี้ทุ่ง
ถุงกับว่าถุงแน่
ทุ่ง
บ้านเดี๋ยวจะบอกน้ำเฮา
เหมือนเราเนาะอยากแล้วนะ
เพิ่นบอกเฮาบอกภาษาหยอใส่เพิ่นน่ะนะเพิ่นนั่งฟังเพิ่นบ่รู้เรื่อง
เออ อยากแล้วนะ
เพิ่นรู้เรื่องอยู่แต่ว่าเพิ่นตอบบ่เป็น เก่งจริง ใครอันนี้ พี่เอเป็นคนขอนแก่นบ่
กัน
คำคมขอนแก่นอีหยัง
ยักยังจำอะไรจำความหมายยังกู
โอ้เราเฒ่าแล้วพี่น้องนี่แหละผู้เฒ่า
ลืมอีหลีเออไม่ได้บอกเลย
เฮาอยู่ยโสเฮายังหูคำขวัญของบ้านเจ้าของอยู่
ไม่ได้ว่าเล่นลืมอีหลี
เราไปอยู่กรุงเทพโดนหรือเปล่า เราอยู่กรุงเทพโดนหรือเปล่า
บัวตั้งแต่จบอันประถมก็บ่เคยทองอีกเลยนะจ๊ะมัธยมก็ ทองนิดๆหน่อย
มัธยมหรือตกทองเป็นหน้าเป็นตาให้โรงเรียน
ๆ
เดี๋ยวขออนุญาตล้างสัมภาระก่อนนะคะตอนนี้พี่เอกำลังจะถ่ายคลิปตำสูตรน้ำจิ้มเด็ดๆนะคะ
จ้า รอที่ช่องนะจ๊ะในเพจเฟ
รอที่ช่องเลยนะคะ
ซบุ๊กและ YouTube จ้า
เพิ่นกำ
เอเรชาแนล
ลังเตรียมนะคะทำพ่อเพิ่นเอาสื่อถ้วยหน่อยมาพี่น้องขอละทามว่าเอามาหยัง
เอาก็มาไม่ใส่น้ำจิ้มมันบ่มี
เพิ่นมา
ก็เลยคิดพอมื้อนี้อยู่บ่ว่าอยู่ช่องมีคนรอสูตรหลายเลยว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งนะคะรอดูกันนะจ๊ะ
รอติดตามนะคะจีแซ่บบ่แซ่บก็ต้องรอนะคะ
จ้า
นั่น
เนี่ยละจ้าพี่เอกว่าไงเอามา
ตักมาเลย
ตอนนี้ก็คือปูนะคะทุกคน
ปูจังไดกุ้ง
ปู
บอก แสดงว่าท่านเมาเดือน
อันนี้คุณพ่อนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเฒ่าแล้วต้องมาดีดอก
บอกไหม จิ้มไหมเนี่ย
อ้าวพ่อ พ่อยังหนุ่มยังแน่น พ่อยังหนุ่มยังแน่นนะคะทุกคน
มันใส่พ่อเนี่ยบอกให้ย่างสู้กิน
เอาลูกกลับไปเตรียมของมาให้พ่อไงพ่อไง พ่อต้อมนะคะ กับพ่อโอ๊ตนะคะ เอาแมน
เอิ้นพ่อแล้วเถ่า
อย่าว่าตาโอดเด้
ส่งไม่เถ่าคักเลยเอิ้นพ่อพะนะ
อย่าว่าตาโอดแท้
เชื่อ เอิ้นพ่อพะนะ
เอาหยอกหยอกพี่นะคะ
เชื่อเถ่า
นี่นะคะเบื้องมือไทยเบื้องหน้าพี่น้องเอามาเด้อ พี่ต้อมนะคะ เป็น นักย่างนะคะ
คนดัง
อุ้ยพ่อมันกลายดังแล้ว
ดังไฟคนอุบเอาอยู่เห็นบ่
มันกลายดังแล้วใบท่ายตอนดังท่ายตอนย่างนี่ละพ่อก็เป็นคนย่างไปจ้ะ
บ่ โอเคโอเค
อันนี้คือเมนูของเรานะฮะ มี
เมนูสุขสันต์
เขินยังเล็บมือนางบ่แมนตีนไก่แล้วก็กุ้งอันนี้กุ้ง
กินไก่ เอ้ย เอาไปเสิร์ฟพี่เขาดิ
เอิญไหมแล้วก็มีปู
เอา
นี่นะคะ โอ้พี่น้อง
เอิ่มจิ้มเสียเอิ่มจิ้ม
เดี๋ยว เช้าบ่ยิ้ม เช้าเพิ่งนอนตื่น
กัน
จัมโบเบชากะเลหางมา
นอนนับกันก็ได้ เออตัวเล็กกับเขาไปนอนในหันที่หลัง
น้ำท่วมกะ
ตาโนซีคือสิบ่หล้มดอก
ปลาเป้าชวบเอา
อี บ่กอดขึ้นนึงก็ได้ดอกโนซี
ชิมิตะคะชิมิตะคะ
เดี๋ยวเราสิกอดแทนดอก
อาชิมิตะฮัลโหลว้ายหายแล้วไม่ผู้หยอกวัน
หิวข้าว
รอนิดนึงค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ที่บ้านใหม่ของบอสของเรานะคะ ตอนนี้พี่เอกำลังมามันในกัน ใส่เอาอาวุธนะคะ มามันในการต่ำนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย